ไม่ใช่เหรอ
โอ้ จะกินแล้วเหรอ
อ๋อ
มันถ้าเขานั่งปวดหัวให้ง่วงนอน
งัดเข้า
เติมน้ำอีกจักหน่อยนะน้อง บ่เป็นหยังดอก เจ้ามีหลายอยู่ ขุดอยู่สองสามหัวต้มก็ได้ตัว เต็มอยู่ บูด ยาแก้พิษกระบูนกระบาล ที่เขาต้มกินเมื่อกี้เนี่ย แม่น บ่แม่นฮาก เป็นหัว ไอ้อันนั้นบอก ไอ้แคนบอกว่า บูดโตจะกินหลายเด้อ ค่อยแข็งเลยกินยากได้ ไอ้แคนเว้า ยินบ่ ฟังยามเขาเว้า มันมีแต่ว่าหวานยังหวานยังอยู่หั่นล่ะ คนโสดอย่ากินหลาย ต้องให้กินน่ะ น่าสงสาร ไอ้นิดกินแล้วได้ ไอ้นิดน่ะ ได้ แคนเป่าได้ ไม่กินเด้อ ไผโสดอย่ากินหลายได้ โอ้ มันเป็นยาพิษกระบูนละไอ้มุด ซุ่มมันยิ่งเขาคลอดลูก ซุ่มที่อยู่ไฟ อยู่ไฟ
กินแล้วน้ำนมจะออกเลย
พิษกระบูน ปวดหัวข้างเดียว จังซี่คือข่อยนี่ ข่อยเป็นมาหลายมื้อแล้ว ข่อยกินว่าหันมันไข้แน่ เออ เขาก็ให้กินผู้ชายนั่น ปวดก็อดเอา ผู้ชายเขามาให้กิน
เขาบ่เข้าใจ
มันสิแข็ง
มีดดิเลย
เมื่อว่า
เมื่อแล้วเนาะ
เมื่อแล้ว พักนั่น
อันนี้เอาไว้นี่เด้อ ปะนงเด้อ
ระวังฝนตกแล้วเก็บได้นะน้อง
อืม
ถ้าบ่อายคันกันเครื่องเถอะ
ไว้ แล้วบุยกันเปลือกก็ต้น
นะน้อง ถ้าเบิ่งเขาจะมาส่งของเนี่ยเด้อ เก็บบิลเอาไว้ ถ้าก็ถามเงินก็บอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเขามาโอน
พูดเอาเลย อยากได้หยัง
แทน แทน
ล่าสุดทีมงานก็มาขุดเอาสมุนไพร อันนี้มันแก้
น้ำเป
เอ้า หอมเปรย์บ่นี่บ่
ผักชีไปเรื่อย
เอ้า เขาก็เหยียบไปเหยียบมาอยู่ซั่นน่ะ
ผักชีไปเรื่อย
โอ้ นึกว่าแม่งอันยาอันแก้ท้องอืดท้องผูกอันนั้นเด้ หอมเปรย์พี่น้องเอ้ย เออ ทั้งเหยียบทั้งหยังครบเบิด คุณพ่อเพิ่นกำลังขุดเอาไปขยายพันธุ์พี่น้องเอ้ย ถ้ามันออก มันติดนี่มันตายยากขนาดได้แม่งอันนี้นะ เขาเฮ็ดอีหยังนะ เฮ็ดเมนูอีหยังนะ เอาไปใส่นะ ต้มก้อย
ก็ได้
ลาบก้อยก็ได้
เลยนะ ปลา ต้มยำปลานิล
เอาจักกอสองกอบ่ สามบ่
ไปโหลดวัฒนะ
เออ เดี๋ยวไปรับสายก่อน พอดีเลยพี่น้องเอ้ย ไม้ฝามาส่ง แต่ว่าเขาไปส่งบ้านพ่อใหญ่นิด เขาเลยไปพุ่น เขาว่าเขาบ่เห็นไผวะ เออ ดีเขาบ่วางไว้นั่น
ขอบคุณนะคะทีมงาน
เออ เอา โอเคครับผม นี่ทีมงาน มาอยู่บ่มื้อนี่
ไอ้เพนไปรับจ้างกวนมันบ่ แล้ว
มาอยู่บ่มื้ออื่นนะ บ่มีหยังก็สิมา คันมีงานจ้าง มีงานหยังก็ไปเนาะ เออ เอาซั่นนะ ขอบคุณหลายๆ
มีงานฟรี
ทีมงานมา งานฟรีนะพี่น้องเอ้ย เออ เรามักได้พ่อใหญ่วุฒินะ เกี่ยวกับหำๆ เหิมๆ นะ เออ
ไอ้แทน ไอ้วุฒินะสิพูดอันเนี้ยหำโตเมื่อ
เอา ไปกลับบ้านไว วันนี้พักผ่อนบ่าย โอ้ บ่าย 3 โมง 20
กลับบ้าน
เออ พอดีแหละ โมจิมันกว่าสิเลิกก็พอดีได้มีเวลานั่งเล่นจักหน่อย เออ เมือไปซักผ้า เพราะว่าเมื่อวานนี่กลับบ้านช้า เมื่อวานนี่ท่านก็เลย วันนี้ก็เลยพากลับบ้านตั้งแต่บ่าย 3 นะ คุณพ่อกลับไปนี่ อันท่าร่องท่าสีนี่เด้อ สีโตที่ค่อยให้นะ เออ ลองเบิ่ง มันเป็นสีเดียวกันอยู่บ่ ถ้ามองค่อยยิงบานพับอะนะ เห็นบ่ บานพับทางหน้าประตูนะ มันจะมีรอยเชื่อมอยู่นะ ทารถก็ได้ ทาแม่งกันซ่องนะ นำก็ได้ มันจะได้เป็นสีเดียวกันซะ ทาแล้วสิได้เอามาทาวงกบประตูตัวนี้ต่อนะ ทาทั้งนอกทั้งในล่ะ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวรอรับของแล้วท่าน อ่ะ ทีมงานก็กลับบ้านนะท่าน เออ ไปเอาปลาต่อบ่มันนี่ โอ้ เราได้ปลาซุมื้อ เราบ่เอามาให้กินเลยแม่พ่อใหญ่นี่ เอามาให้กินนะแม่ปลานะ เดินทางกลับ วันนี้ก็ให้คุณพ่อไปซื้อกับข้าว แล้วก็ให้ค่าน้ำมันไป 40 บาทเนาะท่าน เติมน้ำมันให้ลิตรหนึ่ง จะได้ใส่เพิ่นไปซื้ออีกมื้ออื่น พ่อใหญ่วุฒิกับปั่นจักรยาน เพราะว่าหมู่บ้านมันอยู่ตรงนี้นี่เองทุกท่าน น้ำประปาก็มาถึงนะแถวนี้ เออ ใส่เนาะรถส่งของนี่ ไป ทีมงานเรา